ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາອັບເດດສະຖານະການນ້ຳຖ້ວມຕໍ່ ຫຼັງຈາກວັນທີ ສິບສາມ ເດືອນ ສິບ ปี สองพันยี่สิบ มื้อนี้วันที่ สิบเก้า เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบ สำหรับแขวงสะหวันนะเขตแม่นเป็นแขวงที่ว่าได้รับผลกระทบหนักจากน้ำท่วมในปี สองพันยี่สิบ นี้ เป็นต้นแม่นเมืองเซโปน เมืองพีน เมืองสองคอน เมืองจำพร และเมืองบุรี สำหรับเมืองที่ได้รับผลกระทบหลายที่สุดแม่นเมืองเซโปน และเมืองพีน ส่วนอยู่ในเมืองสองคอนก็ได้รับผลกระทบหนักเช่นกัน เป็นต้นแม่นอยู่ในเขตบ้านละหาน้ำ เพราะว่าเป็นเขตที่มีแม่น้ำสามสายไหลมาติดจอดกัน เป็นต้นแม่นแม่น้ำเซจำพร แม่น้ำเซซำซอย และแม่น้ำที่ไหลมาจากเมืองนอง จึงเฮ็ดให้น้ำเกิดการหมุนโตและเคลื่อนที่ช้า และพาให้เกิดผลกระทบตามมา อยู่ในเมืองสองคอนน้ำได้ท่วมหลายบ้าน เป็นต้นแม่นบ้านละหาน้ำ บ้านสองคอน บ้านดงสว่าง และบ้านต่างๆ ที่ว่าอาศัยอยู่ในเลียบแคมฝั่งของแม่น้ำเซละหาน้ำ ส่วนอยู่เมืองจำพรแม่นน้ำได้ท่วมบ้านแก้งกอกกลาง บ้านตาแลว บ้านตาลสุม และบ้านอื่นๆ ที่ว่าอาศัยดำรงชีวิตอยู่ในแคมเลียบสองฝั่งของแม่น้ำเซจำพร
สะดุ้งไผสะนะฮะกบมันไปใส่ ไปนะแม่เปลว จะข่าววิดีโอแล้ววันนี้ไปหอดใส่เวียงจันทน์ ไปย่อตัวหนักกับไปเดี๋ยวหาตัวของเองนะเดี๋ยวไปเอาเมื่อดอกสะดุ้ง
อ๋อ ถึกหลายเดะ
เออ จะทานเนี้ยป้า
เสียงมันยาก
ในระหว่างทางทุกคนแบบเฮามาเนาะเห็นประชาชนเขาเจ้าปั่นข้าวแต่ว่าปั่นข้าวปีนี้บ่คือปีก่อนเนาะเพราะว่าปั่นข้าวเปียกข้าวยังเขียวๆอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็ปั่นเพราะว่าถ้าปะไปโดนมันก็สิเน่ามันสิกินบ่ได้มันเริ่มสิออกงอกแล้วทุกคนแต่ว่าตรงกันข้ามกันข้างทางข้างพุ่นก็สิมีชาวบ้านเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเพราะว่ามันลมแรงมันพัดข้าวล้มลงน้ำเขาเจ้าก็สิได้เกี่ยวข้าวถ้าบ่เกี่ยวมันก็สิเน่าเกี่ยวแล้วก็ปั่นเลยคือเขาเจ้าแล้วนี่เนาะ
ปั่นเลยแล้ว ตากหมาก ปลูกหมากไว้ เป็นคนไปได้แค่ของนี้
เขาว่าเขาปล่อยเขื่อนนั่นเซละนองนะเขาเห็นในอัน Facebook เลยเออเจ้าเกี่ยวแล้วเจ้าปั่นเลยนี่เนาะ รถปั่นเขา <laughs> สภาพรถเขาล่มเกี่ยวยากแล้วยังเกี่ยวเขาขี้ตมอีก <laughs> ป้าเลิกอะไร
คนเขาเกี่ยวเขาเขาบุกเกี่ยวแล้วเขา
คนเครื่องออกแต่เฮือนอ๋อมีแต่เฮืออย่างเดียว นี่ระบบน้ำเอ้ยเอ้ยเอ้ยเบรกแต่ละเทื่อเฮือจะสิแตกบ่ <laughs> มื้อนี้มาอยู่ที่บ้านแก้งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมต่อหลังจากที่ว่าได้อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมไปในวันที่สิบสี่ตอนนี้ก็ได้ครบห้ามื้อแล้วทุกคนแต่ว่าฝนนี่ตกแรงก็คือสภาพแวดล้อมแถวข้างนี่มีแต่ฝนมื้อนี้มาเฮือนหมู่มีไกด์นำเที่ยวอยู่อยู่ทางหลังเนาะ <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็สิมาสืบเนื่องกับคลิปตัวก่อนนะทุกคนว่าพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมว่าระดับน้ำมันอยู่ส่ำใดแล้วแล้วก็สิมาบินภาพมุมสูงให้เบิ่งแต่บ่ฮู้ว่าสิบินได้หรือบ่เพราะว่าฝนมันตกหนักน้ำก็ยังแบบยังหลายนะทุกคนแบบอันนี้สิอยู่ในเขตบ้านแก้งกอกนี่ไกด์นำเที่ยวเฮาสาวไว้ <laughs> เป็นหมู่กันนะทุกคนแบบเฮียนอยู่นำกันบ้านเพิ่นน้ำท่วมอันนี้เฮือนเพิ่น แต่ว่าเขาเจ้าก็ได้ขนเครื่องขนของไปเรียบร้อยแล้วทุกคนไปไว้อยู่เดินบินเก่า เดินบินหรือว่าสนามบินเก่าอยู่ภาคตลาดแกงกอกไป นี่คนสภาพบ้านเรือน การดำรงชีวิตก็ลำบากเพราะว่ามันน้ำท่วม ห้องน้ำมันก็ท่วม นี่ทุกคน เศษขยะ เศษสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนี่ย้าย กระแจกกระจาย
มาไม่
พานักข่าวเลาะกัน เฮ็ดอะไรนี่เอาความมา
ไปอีกไปอีกก่อนก็ได้ โอ้ยลืมทันดูเลย เซ็กกระแจบ่ได้โอ้ยบ่ได้บ่ ไอ้ดอกคะแนนเนาะ
ไปเลยได้บัดนี้
ไปขึ้นเรือ
<laughs> หมดได้ นี่ทุกคนแบบ เรือมันอยู่ภาคนี้นะแหละเอาขวามาภาคนี้ เขาจะสิแบบเกียมไว้ซอยเรือประชาชนอยู่แถวเขต ทางพุ่นทางอันบ้านตะแล้วทางเมืองชนทางพุ่น นี่เขาจะแบบเกียมไว้เป็นทหาร ย่านบ่ จุดที่เรายืนนี่เป็นขัวขวามเซจำพรระหว่างแก่งกอกไปหาเมืองชนนะทุกคนแบบ ตอนนี้น้ำอยู่ในระดับที่ว่าสูง สูงเกือบเกือบท่วมครัวแล้ว เหลืออีกประมาณ เหลือประมาณสี่สิบเซนก็ท่วม ประมาณสี่สิบเนาะ เหลือประมาณสี่สิบเซนก็ท่วมเลยทุกคนแบบ น้ำมันขึ้นไวเพราะว่าเขาจะเป่งเขื่อนมาจากเขื่อนเซละนอง นี่ เข้ามาเมื่อนั้นน้ำยังบ่หลายคนแต่ว่าตอนนี้นะแบบ น้ำเริ่มเริ่มสีสัญจรบ่ได้แล้วเขตนี้ ก็คือแถวแคมป์เฮือนประชาชนแถวเขตนั้นนะน้ำเริ่ม เริ่มยับยับขึ้นไปท่วมแบบเป็นวงกว้างแล้ว ตัวนั้นสิเป็นสถานีวิทยุเมือง จำพรบ่แม่นนะทั้งพี่ <laughs> ทั้งพี่สิเป็นสถานีวิทยุเมืองจำพร นี่ทุกคน บรรยากาศ อ๋อตอนนี้แบบประชาชนเขาจะเอาควายเขาครัวแหละแบบควายมันยากนะ เดี๋ยวเราสิออก โดยโดย นี่แบบเขตทางนั้นมันน้ำท่วมเลยทุกคนเขาเจ้าก็เคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงไปไว้ในเขตที่ว่าปลอดภัย <laughs> แต่ว่าควายมันย้านคน โอ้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 เจ็บไปเลยเห็นอันนั้นมันบ่เคยไต่ครัวเนาะเอาไปบีบแกใช่มันยังมันแห่งกระตื่นเนี่ยไปบีบแกใช่มันเนี่ยแหละทุกคนแบบความยากลำบากกะซิมเพิ่มมาเรื่อยๆเพราะว่ามันน้ำท่วมขึ้นท่วมขึ้นแล้วเมื่อนั้นมาถ่ายมากับเอื้อยเนาะมื้อนั้นมาถ่ายอันสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ในเขตเส้นทางจากแก้งกอกไปเมืองชลบุรีแต่ว่ามื้อนี้มาอัปเดตอีกเป็นเทื่อที่สองหลังจากที่ว่าไปมื้อนั้นในวันที่สิบสี่เนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้าแล้วถือว่าครบห้ามื้อแล้วทุกคนแต่ว่าพายุนี่บ่เซาฝนแฮ่งตกมาแฮงตื่มและระดับน้ำอยู่ในเขตเซจำพรแถวนี้นะระดับน้ำนี่เพิ่มขึ้นหลายทุกคนแบบสังเกตหนทางที่ว่าเคยไปได้ในมื้อนั้นแต่ว่ามื้อนี้เต็มแล้วทุกคนน้ำนี่มาตลอดแต่ว่าตอนนี้นะฝนก็ตกยิบๆๆๆมาเรื่อยๆเพราะว่าเขาเจ้าเป่งเขื่อนมาจากเขื่อนเซละนองแต่ว่าเขื่อนเซละนองน่ะเวลาเขาเป่งมามันน้ำมันจะบ่ได้มาทางพี่โดยตรงแต่ว่ามันจะไปนูนเซอยู่ลุ่มเซละหาเซเมืองเฮียงทุกคนได้เฮ็ดให้น้ำในเขตนี้นะระบายช้าเลยเฮ็ดให้น้ำท่วมเนาะทุกคนปีแล้วนี่นะแถวเขตนี้นะน้ำท่วมฮอดเสาไฟเนาะไว้เกือบๆเกือบๆบ่ลิฟต์บ่
ลิฟ
ฮอดอยู่บ่ลิฟต์เสาไฟเลยเนาะเกือบๆสุดเลย
บ่รีบบ่รีบ <laughs> หนทางนี้เที่ยวบ่ได้
แต่ว่าหนทางนี่เที่ยวบ่ได้นี่ทุกคนเอ้ยทางน่ะเริ่มเริ่มข้ามบ่ได้แล้วแต่ว่าปลานี่หลายอีหลีทุกคนแบบมันมันกำลังเริ่มเสาะทางแล้วทุกคนเดี๋ยวบ่เฮิงอีกบ่เฮิงนี่ก็บ่ขาดแต่ว่ามันก็สิแบบเป็นขุมหั้นนะเพราะว่ามันน้ำเที่ยวจุดนี้น้ำน่ะไหลแรงอะทุกคนแบบบรรยากาศแบบลำบากแต่ว่าประชาชนนะเขาเจ้าเคลื่อนย้ายเครื่องของหรือว่าแบบประเภทข้าวต่างๆนี่นะแล้วเบิดแล้วทุกคนแต่ว่ายังเหลือแต่ข้าวที่ว่ามันบ่ทันได้สุกมันเกี่ยวบ่ทันเอานำบ่ทันเขาเจ้าก็พาไปนำน้ำบรรยากาศมามาเบิ่งน้ำท่วมบ่
แม่นแล้ว
มาแต่บ้านใด
ช่องยังนี่
เกาะแก้วออร์แกนิก
ก็เบิ่งน้ำ
เบิ่งอยู่ YouTube เด้อ
ยูทูบ สื่อ
เกาะแก้วออร์แกนิกชื่อเป็นภาษาไทย พิมพ์ภาษาลาวก็ได้เกาะแก้วออแกนิคแล้วสิเห็น Facebook อ้ายแล้วเลื่อนเบิ่งมาแต่บ้านแกงกอกนี่
แม่นมาแต่บ้านคุณมาแต่เบิ่งหน้า
อ๋อ <laughs> เลิกโรงเรียนแล้วเนาะ
แม่นโสดเด้อฝากบอก
โสดเบิดบ่
โสดเบิดแม่น
<laughs> ชื่อแนวใด
สื่อหอม
ผู้นี้เด้
สื่อหยังเอา
ผู้ทางหน้าหอมผู้ทางหลังก็ต้อง
สื่อคู่
<laughs> บ่หยอกซื่อชื่อผู้เนาะ
หอมหวนบ่
อ๋อ <laughs> เป็นตาย้านเนาะครัวเนาะน้ำหลายเลย
ลองค่ะ
เอาบักใหญ่มานี่ทุกคนนี่เนาะนี่ทุกคนบรรยากาศแบบสดๆมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบเก้าเดือนสิบปีสองพันยี่สิบเกือบเกือบบ่วิด <laughs> ก็สิมีแบบเขาเจ้ามาเบิ่งน้ำท่วมมันก็มีเดี๋ยวเราไปเบิ่งระดับน้ำว่าอยู่จักเมตรนี่ในครัวสิมีอั่นเสาวัดแทกระดับน้ำทุกคนอยู่แปดตอนนี้กำลังแตะแปดเมตรเนาะระดับน้ำอยู่ในแปดเมตรถือว่าสูงอีหลีน้ำกำลังอยู่ในเพียงอั่นพื้นครัว